สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับทอมแคะเช่นเคยนะครับกับ channel เล็กๆของทอมแคะตกปลาทำกินนะครับ ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วงชวนส่องพระกันนะครับ สวัสดีสมาชิกใหม่นะครับที่เพิ่งจะเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ช่องของทอมเองก็จะมีกิจกรรมตกปลานะครับกิจกรรมชวนส่องพระนะครับแล้วก็กิจกรรม ชวนดูแลรักษารถยนต์รถมอไซค์นะครับแล้วก็แนะนำในส่วนของเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆของอาหารทะเลนะครับและก็จะมีคลิปทั่วไปนะครับซึ่งไม่ได้เจาะจงนะครับ ท่านใดที่เพิ่งจะเข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ทอมด้วยนะครับวันนี้เปิดคลิปมาด้วย เหรียญของหลวงพ่อพัฒน์นะครับวัดห้วยด้วนนะครับจังหวัด นครสวรรค์นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญรวยหมื่นล้านนะครับเหรียญนี้ทอมได้มา โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับไม่ได้บูชานะครับแต่เป็นน้องชายให้มานะครับพอดีน้องชายไปราชการทหาร ได้มาทั้งหมดสามเหรียญนะครับก็แบ่งปันให้คุณพ่อหนึ่งเหรียญให้พี่ให้ พี่ชายหนึ่งเหรียญและก็มาให้ทอมหนึ่งเหรียญนะครับตัวเขาเองเขาไม่ได้ชอบพระนะครับเขาก็เลยไม่ได้เก็บนะครับก็แบ่งปันให้พี่ๆแล้วก็ให้พ่อไปนะครับให้พี่คนละคนละเหรียญนะครับก็ของพ่อก็มีสวยเหมือนกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ ก็เขาก็แบ่งให้สามคนนะครับอันนี้ส่วนของทอมนี่ทอมทอมเลือกเอา เหรียญรวยหมื่นล้านนะครับอยากรวยหมื่นล้านนะครับ ไปดูกันเลยนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับนี่เนาะ อันนี้น้องชายได้มานะครับไปราชการทหารก็เลยได้มานะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเป็นนี้อันนี้มันเป็นเป็นเหรียญ นี่นะครับ กล่องสุ่มครับ น้องชายก็ได้มาในราคาที่ไม่รู้เท่าไหร่นะครับแต่เขาบอกว่าเขาได้เพื่อนได้มาจากเพื่อนนะครับก็เห็นว่าพี่ เห็นพี่เห็นพ่อชอบ เช่าบูชาพระกันเขาก็เลยเช่ามาเผื่อนะครับแล้วก็ด้วยความที่สงสารเพื่อนนะครับเพื่อนไม่มีค่ารถกลับบ้านไปหาเมียนะครับเพื่อนก็เลยเอาพระมาปล่อยไอ้เจ้านี่ก็เลยสงสารก็เลยบูชาพระมาเลยนะครับทั้งหมดสามเหรียญนะครับ อันนี้ดูครับดูรูปทรงของเหรียญของหลวงพ่อพัฒน์รุ่นนี้กันนะครับ สวยงามนะครับ นี่ครับดู หลวงพ่อพัฒน์เนี่ยเหรียญจะออกมาหลายรุ่นพอสมควรนะครับหลายๆรุ่นเลยนะ ทอมก็ไม่ค่อยได้มีความรู้ อ่า ในส่วนของเหรียญของหลวงพ่อเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอรู้ก็ก็รู้จักอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ศึกษา ไม่ได้ศึกษาอย่างอย่างแท้จริงนะครับ ก็ไม่เหมือนเหรียญของหลวงพ่อกวยเนาะก็คือแต่ละคนที่เล่นพระกันเนี่ยก็จะศึกษาไปไปสายใครสายมันนั่นเองนะครับ เพราะเราศึกษาเยอะๆมันจะเกิดการสับสนนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะหัดเล่นพระเนี่ยเราจะศึกษาทีเดียวพร้อมๆกันหลายๆ หลายๆเกจิมันงงนะครับ เอาทีละอย่างนะครับ แต่โดยสายตาของทอมเนี่ยคือทอมชอบนะ โดยส่วนตัวของทอมทอมชอบเหรียญนี้ พอน้องให้เลือกอะทอมก็เปิดมาปุ๊บทอมก็ขอเหรียญนี้เลยแล้วกันเนี่ยครับ รูปทรงสวยงามนะครับ ลักษณะสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าทอมเองก็เพิ่งจะเปิดซองนะครับ เพิ่งจะเปิด เปิดก่อนที่จะทำคลิปนะครับนี่ครับ ตั้งแต่ได้มาเพิ่งเปิดนี่แหละครับ เปิดก่อนแล้วค่อยมาค่อยถ่ายคลิปนะครับ ได้มาฟรีครับ น้องบูชามาให้นั่นเองนะครับ นี่นะ หลวงพ่อต่อโค้ดขออภัยครับ มือไปโดนขากล้องนิดนึงอาจจะเกิดแรงสั่นสะเทือนนะครับ นี่ครับ มีโค้ดสอเสืออยู่นะครับ ด้านนี้นะ และก็จะมีต่อโค้ดรหัสนะครับ number นะครับนี่ครับเหรียญของทอมนะ number นี้นะครับ รวยหมื่นล้านครับ ตอนนี้กระท้าวเวสสุวรรณกำลังดังนะครับกำลังมาแรงนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ทอมมีอยู่หนึ่งเหรียญเดี๋ยว มีโอกาสเดี๋ยวทอมจะทำคลิปให้ดูนะครับ ให้ดู ลักษณะเหรียญนี่มียันด้วยนะครับ มียันนะฮะนี่ยัน สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ สวยงามครับ ชอบชอบ เหรียญของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยที่ทำออกมาแต่ละรุ่นเนี่ยมีเสน่ห์ทุกเหรียญเลยนะครับ มีเอกลักษณ์ที่สวยงามนะครับ ยัน อันนี้รวยหมื่นล้านเนี่ยจะมียันเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ทั่วเหรียญเลยนะครับ ห่วงนะครับ ห่วงไม่ไม่มีเจาะรูนะครับ ห่วงปิดสนิทเลยนะครับ นี่ครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังห่วงนะครับ นี่ครับ เป็นห่วงเชื่อมนะครับ นี่เชื่อมสนิทเลยนะครับ ดูรูปยัน ยันเต็มเลยครับ เต็มเหรียญเลยนะครับนี่ สวยงามครับ นี่ครับ อันนี้จะ มีชื่อหลวงพ่ออยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงกลางนี้นะครับ สวยงาม สมบูรณ์ครับ เหรียญนี้ดีใจครับ ดีใจที่ได้มานะครับ ดีใจที่ได้มาครอบครองนะครับ บทจะมาก็มาง่ายๆนะครับ พี่น้อง ก็คือนี่แหละครับ ถ้าเรามีบุญวาสนาต่อท่านนะครับ เราก็จะได้มานั่นเองนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากแล้วครับ แบ่งปันให้ชมเช่นเคยครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ทอมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ